เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Block Strike กันอีกแล้วนะครับ โอเค มาเล่นหัวเช้านะครับ ประมาณตีเจ็ดกว่าๆแล้วนะครับ ดูที่ว่ามีคนไทยมั้งไหม เดี๋ยวจะเอาโหมด แรนดอมก็แล้วกัน อ๋อ ไม่มีเลย โอเคนี่ เหงียเต็มนะ เฮ้ย นี่ ไม่ เอากูไม่ทันได้มาเลย โอ้โห แม่ง เอา ชึบ กูอยู่น้ำเงินด้วยกัน ฟึบไป คนไทยไม่มีเราก็เล่นคนโน้นซะ เอาที่มึงสบายใจเลยแป๊บเดียว ดังมาก โอเค ปึ๊บ ไม่โดน ยังไง ปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ ซีเอ็นอย่างเนี้ยผ่าน เราโอ้โหสองตัวรวด ฟึบ ฟึบ ไอ้สัส เบบี้ เฮ้ยปุ๊บ ตายด้วยพวกเขียว เฟี้ยวฟ้าวกว่าเดิมอุ๊ นี่ปืนอักใช่ไหมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โห โอ้โห คาตานะเลย เดี๋ยว แหลก กระตุกจัง ลุมมัน เอออย่างนั้นแหละไปฮะ ชุบเฮ้ย ปึ๊บ โอ้ my god บุกฐานกูเหรอ หรือว่ากูบุกฐานมันวะ ตายอีดอก โอ้ย โอ้โหโคตรสวยว่ะ ล้มมา ล้มมา มันอยู่ไหน แลกด้วยชีวิต ฟาร์มัส ที่สุด เออ นั่นแหละฮึบ ไม่โดน โอ้โห อาโบ เฮ้ย เฮ้ย ปุ๊บ นั่นแหละ ที่ก็ผ่านไว้ ที่ปะทะฟาร์มัสลองดู บักคำหน่อยครับ มึงอยู่ไซครับ มึงอยู่ไซครับ ซิโต๊บให้ลวงครับ <laughs> ซีให้ลวงครับ ชุบ เจ็ดสิบสามแล้วโว้ย อุ๊บ นี่แหละ ปืนที่โหดที่สุด เท่าที่ มนุษยชาติเคยพบเจอ เฮ้ย มึงซุ่มยิงกูเหรอ ซุ่มยิงของกูเหรอ โอ้โห พร้อมกัน มึงจะให้กูมาเคาะหัวใครวะเนี่ย ที่ให้คอยไปเคาะหัวใส่ ป๊อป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  ปุ๊บโอ้โห ก็ก็ก็เปิดประตู นี่เป็นสีเชี่ยอะไรเนี่ย ปุ๊บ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  เอามึงฆ่ากูให้ตายเหอะ โอ้ย โอ้นี่แหละ ตาย แปดสิบหกนิ้ว กูไม่ตายด้วยพก กูจะไปฆ่ามัน จะไปฆ่ามันให้ได้ ตายยัง ทำไมมันเชื่องช้าอย่างนี้อะเปาะแปะเปาะแปะ อืม คู่แน่ เอ้ามันหายไปไหนอะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นอนลงนอนลงพี่น้อง What the fuck Blue win เราชนะเห็นไหม มีกูอยู่ทั้งที อนาคตจะสดใส กูอยากจะรู้ว่าแม่งตรงไหนวะ ครบหนึ่งร้อยซับเปิดหน้าครับจำไว้เลย <laughs> ฉันมันก็ซับแล้วด้วยเฮ้ย โอ้โหหนึ่งตัว เก็บไปอีดอกหนึ่งตัวเอ้ย เออสองตัวเก่งไหมล่ะ เก่งไหมล่ะเออฮึบ ตึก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  มันจะเป็นต้องระวังด้วย มันจะเป็นต้องระวังด้วย เฮ้ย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  โอ้ย ตายด้วยอีเกิล บัตทู ฮึบชุบชุบ ผมนี่ลงคลิปนี้ถ้าถ้าถามว่าลง ลงบ่อยไหมก็ลงบ่อยนะครับ ครับ ลงทุกวันเลยคลิป เพราะอยากจะลง เพราะอยากดัง <laughs> เฮ้ย โอ้โห เย่เย่ I want the shoe baby มึงมามึงมามึงมา แย้มคอยเลยมึงแย้มคอยเลย เห็นไหมเดี๋ยวกูเดี๋ยวจะตีคะแนนให้สูงขึ้นเลย เชื่อปะ เดี๋ยวจะตีคะแนนให้สูงขึ้นเลยเชื่อเหรอ ไม่เชื่อแหวะ เฮ้ย นี่ไง การจะยิงลูกการจะยิงลูกซองมันต้องรู้จังหวะ เฮ้ย นี่มันเกมซ่อนแอบหรือเกมยิงฟ้า เดี๋ยวฮะ เห็นมันก็ตีคะแนนให้เลย อยู่ไหนวะ ใช้จน ลูกกระสุนไม่มีแล้ว จนวินาทีสุดท้ายของลูกกระสุน ไอ้เพื่อนมันอยู่ไหนวะ ใครจะไปรู้วะ เออช่างมันเถอะ ฮึบ เล่นเอาซักกระสุนกูหมดเลย แต่กูต้องฆ่าตัวตายก่อน ใครที่เอาคะแนนมาทางนี้
ไอ้ข้อความมาเลยเว้ย
มีข้อความมาแล้วเว้ย ยิง ยิง ไม่ยิงไอ้บ่าวนี้ อือหือ กระสุนหมดแล้วเว้ย มันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ย ไม่ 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 ชิป ก็ จบคลิปเลยแล้วกัน มันอยากให้กูจบ คลิป อยู่แล้ว ก็ ขอบายแต่เพียงแค่นี้ครับ ไม่ไหวจริงๆ โอ้โห กระสุนหมดก็บายบาย เออ ตายพอดี